ไอ้ยายะ แมวพอลล่า แมวเหมียว แมวเหมียวพรุ่งนี้กลับบ้านแล้วเนี่ย แป๊บเดียวนะลูกนะ เอ้ยดีใจหรือดีใจหรือเศร้าบอกมา พรุ่งนี้กลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่ง ยังไม่รู้เลยหมามีให้ไปส่งกี่โมง ไหนแมวเหมียวแมวเหมียวพอลล่า แมวเหมียวพอลล่า โอ้ย โอ้โห baby baby แมวเหมียวพอลล่า baby ได้ยินเสียงน้องไหมเบื่อเสียงน้องไหม โอ้เดี๋ยววันนี้มีแมวเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะลูกนะ น้องมันร้องเก่งนะ หนูมีเพื่อนตลอดเวลาเลย มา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  มา เออ ทำตัวสบายๆนะ เออ เออแววนะ เออแววแวว แววแววนะ เออแวว แววอืม อืม แววแวว โอ้แวว แวว แววแวว โอ้แวว แววอืม เป็นไงเสียงเพราะไหม ฟังออกปะว่าแปลว่าอะไรเมื่อกี้หนูฟังออกไหม พอล่าหนูฟังออกไหมเพลงตะแกะ แววแวว แววแวว <laughs> ออกนิดนึงนะ ฟังออกนิดนึง อืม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 แล้วมาอีกทีหนึ่งตอนไหนนะฮะอืม อ่ะ <laughs> มันเขี้ยวเหรอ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  แมวน้อย อืม อืม พี่พอลล่า โอ้ย พรุ่งนี้กลับบ้านเร็ว คิดถึงแน่เลยคิดถึงแน่เลยคิดถึงแน่เลย ไม่นางพอลล่าน้อยไม่นางพอลล่าน้อยคิดถึงแน่เลยคิดถึงแน่เลย คิดถึงแน่เลยคิดถึงแน่เลย อ้าว